เวลานี่มันหมดไปเร็วเหลือเกินเรามีเวลาอยู่ในโลกนี้อย่างจำกัดจำกัดเพื่อทำความดีเพื่อสร้างบารมีจำกัดมากเลยเพราะเราหมดเวลาไปกับการนอนเป็นหนึ่งในสามของชีวิตการทำมาหากินอีกหนึ่งในสามถ้าใครมีโอเวอร์ไทก็โอ้หนักเข้าไปอีก คือวันนึงเราแบ่งเป็นสามช่วงเวลา24ชั่วโมงช่วงละแปชั่วโมงพระฉนั้นมนก็จะมีสามช่วงอาพักพรแปดรับประทานอาหารอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันสนุกสนานพเพลิดเพลินดูทีวีอีกเท่าไหร่ก็ไม่รู้เนี่ยอาทํางานอีก8 ถ้ามีโอเวอร์ไทสิบเห็นไหมวันหนึ่งเนี่ยเราเสียเวลาเนี่ยเท่ากันคือยี่สี่ชั่วโมงแต่ได้ไม่เท่ากันหรอกได้อะไรได้บุญได้กุศลในทุกๆวันไม่เท่ากันนะเวลาหมดไปเสียเท่ากันศูนย์เสียเท่ากัน แต่สิ่งที่ได้มาไม่เท่ากันแค่นอนเฉยเฉยไม่ต้องไปทำความชั่วนี่นก็ถือว่าไม่ได้บุญถ้าไปกินเหล้าเข้าไปอีกสุราเมลัยบุหร่เล่นการวันนั้นเจ้าชู้สุรานารีพาชีกีลาบัตรเที่ยวกลางคืนไปบาไปกลับไปอะไรสารพัดไปหมด แล้วเราจะเอาอะไรมาให้มันเป็นกำไรของชีวิตไม่มีต้องคิดดีๆนะลุงนะแล้วเราเกิดมาสร้างบรมีแล้วก็ทำพระนิพพานให้แจ้งต้องจับหลักตรงนี้ให้ได้จับหลักตรงนี้ไม่ได้ชีวิตก็เหลวละแหลกแล้วแป๋วไปแล้วจับหลักให้ได้หลักนี้เอามาจากไหน ก็คำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ท่านฝึกฝนตัวเองศึกษาเราเรียนกระทั่งบรรลุมรรคผลนิพพานเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจา้าท่านพิสูจน์ได้แล้วเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้โบกบานผู้พ้นแล้วจากกิเลสอาสวะเพราะนั้นคำสอนท่านจึงเป็นคำสอนที่ถูกต้อง